อืม ดูน้องเคยมาตั้งไทยมาให้ โอ้ยมันแก่เกินแก่จนแย่มันเลยดูดู แก่จนแย่มันเลย ตรงนี้หอม แก่จนแย่มันเลยจะเอาลูกไหนก่อน <laughs> สองลูกลูกนี้ ลูกนี้ก็จะแยะ จัดการปอกใส่ตู้เย็นลูกเริ่มมาเทิม ลูกเริ่มมาเทิม ผ่าต้องผ่าปอกผ่าใส่ตู้เย็น ผ่าถึงจะลูกนี้เนื้อหนาพันนี้เนื้อหนา พันนี้เนื้อแล้วก็เรา ก็จะหน้าปึ๊กเลย ดูดูเนื้อดูเนื้อของเขา แต่ว่าไม่เคยหอมเนื้อเป็นสายเลย เนื้อเป็นสายเลยเนาะเนาะเนาะเนื้อเป็นสายเลย แบบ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 อันนี้ยัง ต้องปอกทั้งสองลูกเลยเนี่ย ต้องปอกทั้งสองลูกเลยนะเรา จะเป็น ได้เป็นกำมังแล้ว อีซีกที่แตกได้เป็นกำมังเลยจะเอาอะไรใส่เนี่ย นี่จะจะเป็นกำมังเหลืออีกซีกหนึ่ง อีกซีกหนึ่ง แล้วก็ซีกใหญ่นี่อีกซีกหนึ่ง นี่อีกซีกหนึ่งอีกสามซีกนะ กินไหวแล้วนะ กินไหวแล้วเนี่ย เยอะนู่นอีกลูกหนึ่ง นู่น นี่อีกลูกหนึ่งตรงนี้ก็เก็บไว้ไม่ได้ ตรงนี้ก็เก็บไว้ไม่ได้นะเนี่ย ปอกต่อปอกต่อ อีกซีกหนึ่ง อืม เต็มไปถ้วยแล้วเอาถ้วยมาใส่ ซีกหนึ่งนี่ที่เหลือนี่ให้ไก่ ที่ไม่ดีก็ให้ไก่มันหน่อย ไก่กินมั่งอีกซีกหนึ่งปอกให้หมด แล้วก็เอาที่ว่ามันแหลกๆช้ำๆให้ไก่ เสี้ยวใหญ่นะเนี่ย ลูกโน้นจะทำยังไงดี ลูกนั้นจะทำยังไงดีใส่ตู้เย็นทั้ง ใส่ตู้ทั้งลูกเลยละมั้งมันก็ช้ำ น่าจะใส่ทั้งลูกเดี๋ยวต้องดูกันตู้เย็นใส่ได้ไหม ลูกมันใหญ่ออกเสร็จแล้วหนึ่งลูกอันนี้ของไก่ อันนี้เราก็จะไปให้ไก่หนึ่งลูก เละมันช้ำ แกะ นี่ขนาดอันนั้นยังช้ำ ยังช้ำเลยดู มันไถมันแตกมันเอาไม่ทันเก็บถั่วเอาไม่ทันก็วิ่งเอามา โอ้ยไม่ไหวอืมหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยใหญ่ๆหนึ่งถ้วยใหญ่ๆนี่หนึ่งลูกขนาดมันเสียเยอะนะเนี่ย โอ้ยนี่อีกจานหนึ่ง นี่อีกจานหนึ่งอืม ชามใหญ่นี่ชามใหญ่เลย มะนาวก็มะนาวไม่รู้ทำอะไรไงก็มะนาวเลย แตงไทยอีก เดี๋ยวทำน้ำกะทิให้หลานหลานอยู่ ทำน้ำกะทิให้หลาน กินเป็นก็ก็ไม่รู้เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้นี่อีกลูกนึง นี่ยิ่งอยู่นานมันก็ยิ่งแย่นี่แย่แล้ว เช้ายังแย่แย่แล้ว อีกลูกนึงโอ้ยดู อืมนี่เนื้อมันนะเนี่ย ผิวมันบางจัง ผิวบางจังต้องยัดใส่ตู้ทั้งกระมังนี่ละมั้ง ยัดใส่ตู้ทั้งมันนี้ละมั้ง ดู ผิวบางเหลือเกิน โอ้ย นี่ลอก นี่หลอกลอกเอาก็ได้แล้วเนี่ยต้องปอก อืมแตงไทยคลิปนี้ก็คลิปแตงไทยไม่ใช่คลิปมะนาวไม่ใช่คลิปฟักทอง คลิปแตงไทยล้วนๆเลย อืมจัดการลูกนี้ต้องใส่ตู้เย็นแล้วปอกไม่รู้ ไม่รู้จะปอกยังไงเนี่ย ใส่กระมังแช่เหรอโอ้ย มันแตกเสียหายนะแตงนี่ผิวบาง ปลูกไว้เสียหาย ผิวจะบางเกิน คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า